การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวหนังสือกว่าจะมาถึงเมืองพระพิษณุโลกนะคะผลงานเขียนโดยคุณอภิสิทธิ์สรรพานิชผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เพลงโบราณบ้านอภิสิทธิ์สรรพานิชมิตรเพื่อนพิการที่จะชวนนักท่องเที่ยวนะคะมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์เมืองสองแควผ่านตัวอักษรที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดพิษณุโลกเมืองประวัติศาสตร์อายุกว่าหกร้อยปี ที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ารวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามหวังกระตุ้นการเดินทางสู่เมืองน่าเที่ยวนะคะรับศักราชใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรายได้จากการจำหน่ายหนังสือนะคะจะถูกนำไปมอบให้แก่มูลนิธิที่ดำเนินการช่วยเหลือผู้พิการนะคะเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆตามวัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์ไปเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาโดยมีคุณสมชายชมพูน้อยนะคะผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือททท.เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะณห้องสมุดอาคารททท.สำนักงานใหญ่นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีการเสวนาในหัวข้อการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ตำนานพื้นถิ่นจากเหล่านักเขียนนะคะนักประวัติศาสตร์และสำนักพิมพ์ชื่อดังร่วมเสวนาภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานในเชิงของการตลาดการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้นะครับ เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆใหม่ๆนะครับ แล้วมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นก็คือเรื่องของเมืองพิษณุโลก และก็พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตัวของ อ่า ประวัติความเป็นมาของกว่าจะถึงวันนี้ หรือว่ากว่าจะมาถึงวันพระพิษณุโลกเป็นอย่างไร ก็อยากจะให้เจ้าของโปรเจกต์นะครับ พูดคุยในรายละเอียดกับ ทุกท่านครับ
เอ่อก็ก่อนอื่นก็ เมื่อกี้ที่ได้เล่าให้ฟังที่เวทีแล้วใช่ไหมครับว่ามันเริ่มต้นมาจากน้องชายของผมที่เราทำพิพิธภัณฑ์กันขึ้นมาและอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนพิษณุโลกเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกให้เป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เมื่อก่อนไม่ได้สนใจเรื่องประวัติศาสตร์แต่พอเราเริ่มมาอยู่ที่นี่แล้วจำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้วหลังเกษียณอายุเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาเราคิดว่าเราน่าจะทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านเราได้บ้าง เมืองพิษณุโลกไม่มีใครรู้จักมากสักเท่าไหร่ในแง่ประวัติศาสตร์ อ่านประวัติศาสตร์มันก็จะกระจัดกระจาย ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาร้อยเรียงกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไหมอ่านง่ายขึ้นนะฮะก็เลยไปค้นคว้าประวัติจากที่ต่างๆที่เกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกโดยเฉพาะว่าใครเขียนอย่างไรไว้บ้างซึ่งมีมากมายหลายที่แต่แต่ละคนจะเขียนในสิ่งที่เขาสนใจเท่านั้นไม่ได้รวมเป็นเรื่องเป็นราวเราก็เอามารวมเป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดมีตัวละครมีอะไรทั้งหมดนะฮะไล่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งใช้เวลายาวนานมากตั้งเป็นพันๆปีกว่าจะมาถึงเมืองพิษณุโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมไล่เรียงมาทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างพันสองพันปีที่แล้วมาก่อนที่จะมาถึงเมืองนี้นะฮะ ผมใช้เวลาค้นคว้าประมาณ สิบ ปีนะฮะ สิบ ปีถึงจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว ผมอยากให้อ่านช่วยอ่านเถอะครับ เพราะเราใช้เวลา ในการค้นคว้านานมาก ถ้าคิดถึงมูลค่ามันมากเหลือเกิน ถ้าเกิดไม่มีใครอ่านมัน มันก็จะสูญเปล่า เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับ ช่วยอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ไฮไลท์ของมันก็คือว่าคุณคุณจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เมืองพิษณุโลกเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ แล้วบางคนสนใจเกี่ยวว่า ทำไมเมืองนี้ชื่อเมืองพระพิษณุโลก ในนี้จะบอกทั้งหมดว่าเหตุผลในการตั้งชื่อว่ามาจากอะไร ซึ่งผมถามนักประวัติศาสตร์หลายท่าน ไม่มีใครตอบผมได้ ไม่มีใครตอบได้จริงๆว่าทำไมถึงชื่อนี้ ผมก็เลยต้องไปศึกษาจากตำราฮินดู จากตำราพราหมณ์ ทั้งหมดที่ผสมกับศาสนาพุทธ แล้วมาดูซิว่าทำไมเมืองนี้ถึงชื่อนี้ขึ้นมา ลองไปอ่านดูครับว่าทำไมไอ้ศาสนาฮินดูกับศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธมาเชื่อมลงกันที่พิษณุโลก แล้วตั้งชื่อเมืองนี้ขึ้นมานะครับ แล้วสิ่งสำคัญอีกตัวนี้คือว่าการสร้างพระพุทธชินพระพุทธชินราชนะฮะ เราก็จะรู้แล้วว่ามีตาปะขาวหายมีอะไรมามามาช่วยสร้าง ลองไปดูว่า ในเบื้องหลังที่ตาปะขาวหายมาช่วยเนี่ย มันเกิดจากอะไรขึ้นมา แล้วทำเป็นถึงเชื่อว่าผู้ที่มาสร้างพระพุทธชินราชนี่คือพระอินทร์นะตามความเชื่อ ตรงนี้จะบอกหมดว่า ทำไมความเชื่อนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่เราไม่ได้พูดถึง miracle นะฮะ แต่เราจะพูดถึงสิ่งที่มันปรากฏมา แล้วทำให้คนในสมัยนั้นเชื่อว่าพระอินทร์มาสร้างแน่นอนนะฮะครับ
ครับส่วนนี้ก็คงจะเป็นส่วนที่ ให้นักท่องเที่ยวนั้นนะครับไปค้นหานะครับและไปท่องเที่ยวไปพบปะ กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมจนถึงการไปช็อปนะฮะแล้วก็ไป พักที่ ตัวของพิษณุโลกซึ่งวันนี้ท่านผอ.ททท.พิษณุโลกก็มาเป็นผู้แทนนะครับคงจะชวนไปเที่ยวพิษณุโลกแบบกระชับครับเชิญครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วพิษณุโลกนะคะจัดว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือตอนล่างนะคะการเดินทางสะดวกสบายค่ะเรามีทั้งสายการบินนะคะหรือว่าสามารถเดินทางโดยเอ่อรถยนต์ซึ่งเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็รถบัสก็มีบริการนะคะหรือไม่ก็เอ่อรถไฟนะคะสามารถเดินทางได้ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเอ่อสพิษณุโลกเองเนี่ยอากาศหนาวเย็นนะคะจัดว่าเป็นจังหวัดในภาคเหนือซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเลยถ้าขับรถไปเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ท่านจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะคะ ดอกพญาเสือโคร่งบานแล้วนะคะ ที่ภูลมโลหรือว่าที่เอ่ออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะก็จะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะทึ่งซึ่ง กำลังมองหานะคะ เอ่อ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ หรือว่าเชิง เอ่อ วัฒนธรรมต่างๆนะคะ พิษณุโลกเรามีทุกอย่างที่จะมอบให้ทุกท่านค่ะ
ตอนที่เราสัม อ่า สัมมนาเล็กๆที่พิษณุโลกเนี่ยก็ทางกลุ่มประวัติศาสตร์ของที่พิษณุโลกกำลังคิดว่ากับกับทางธุรกิจเอกชนว่าเราอาจจะทำ อ่า ทัวร์ประวัติศาสตร์สั้นๆตามรอยหนังสือเล่มนี้นะฮะว่าเฮ้ยไอเหตุที่เกิดเนี่ยมันมันอยู่ที่ไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนอย่างไรเช่นการสร้างพระพุทธชินราชเนี่ยที่ว่าพระอินทร์มาแล้วไปถึงที่ตาปะขาวหายมันมีวัดวัดหนึ่งชื่อวัดตาปะขาวหายแล้วที่วัดตาปะขาวหายมันอยู่ตรงไหนแล้วเบื้องหลังวัดตาปะขาวหายนี่มันคืออะไรมันมันเคยเป็นชุมชนที่ ปั้นหม้อนะปั้นหม้อตั้งแต่สมัยโบราณแล้วบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยพิษณุโลกมีหมู่บ้านปั้นหม้อด้วยเหรออะไรเงี้ยตัวหลายๆอย่างในหนังสือเนี่ยมันก็ชวนในการค้นหาเราอาจจะทำตรงนี้ใช่ไหมครับท่านผอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ
ครับ
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะเป็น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 หนังสือที่เราตั้งใจมากอย่างที่บอกเราใช้เวลาตั้งสิบปีเพราะฉะนั้น เมื่อผลิตออกมาแล้วก็อยากให้คนซื้อไปอ่านกันมันไม่ใช่แค่ซื้อไปอ่านนะฮะมันได้ความรู้นานาประการและที่สำคัญคือว่าเงินที่ได้มาเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เนี่ย เอาไปช่วยคนพิการนะครับช่วยคนไข้ติดเตียงช่วยเด็กยากจนไม่มีเงินเรียนหนังสือไปช่วยหมู่บ้านต่างๆเยอะแยะที่เราไปมันอาจจะไม่ได้มากมายแบบดูยิ่งใหญ่เล็กๆ แต่ทุกคนที่ร่วมกับกิจกรรมเราเขาก็มีความรักที่จะทำพร้อมที่จะแบ่งปันเพราะฉะนั้นซื้อหนังสือเล่มนี้เท่ากับว่าท่านได้ทำบุญไปด้วยนะฮะ ฝากด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะหนังสือกว่าจะมาถึงเมืองพระพิษณุโลก สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือนะคะได้ที่พิพิธภัณฑ์เพลงโบราณบ้านอภิสิทธิ์สรรพานิชมิตรเพื่อนพิการ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก ห้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า หรือที่ททท.สำนักงานพิษณุโลกนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง และที่ Facebook Fanpage นะคะ ททท.สำนักงานพิษณุโลกได้เลยนะคะ